คาถาขันธปริตร สวดมนต์เจ็ดตำนาน สวดแผ่เมตตาให้กับพญางูทั้ง 4 ตระกูล ได้แก่ ตระกูลสีเขียว สีทอง สีดำ และสีรุ้ง รวมถึงสัตว์ที่ไม่มีเท้า สัตว์สองเท้า สี่เท้า และสัตว์ที่มีเท้ามาก ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีเมตตาอย่าทำอันตรายเรา ผู้ซึ่งมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ที่ทรงคุณอันยิ่งใหญ่คุ้มครองอยู่ วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมฉัพพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอะปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุมปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสีพหุมปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวราสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาวิรูปักเคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมฉัพพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอะปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุมปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสีพหุมปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวราสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆอัปปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปาทีอุณนานาภีสารภูโมสิกากตาเมรัคคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง